สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจ ราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนเมษายน Summer Sale พัดลมเพดาน Panasonic ห้าสิบหก นิ้ว ห้า ระดับ ปกติ สองพันสามสิบ บาท พิเศษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สแลมกันแดดดำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองคูณสิบ เมตร ต่อแพ็ค ปกติ สามร้อย บาท พิเศษ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ที โอ เอ ลูปซิน กันซึม กันร้อนดาดฟ้า แกลลอน ปกติ แปดร้อยห้าสิบห้า บาท พิเศษ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท สีรองพื้น ที โอ เอ ฉนวนกันร้อน ปกติ หกร้อยสี่สิบ บาท พิเศษ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ยิปซัมบอร์ด หุ้มฟอยล์ กันร้อน ปกติ สองร้อยยี่สิบหก บาท พิเศษ สองร้อยเก้า บาท ฝ้าระบายอากาศเชอร่าคลาสสิก หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ปกติ สี่สิบเก้า บาท พิเศษ สี่สิบสี่ บาท ฟอยล์กันร้อน สอง ด้าน ซินเทค หนึ่งจุดสองห้า คูณหกสิบ เมตร ปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาท พิเศษ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ฉนวนใยแก้วกันร้อนดูลาคูขนาด สอง นิ้ว กว้าง ศูนย์จุดหก คูณสี่ เมตร ปกติ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท พิเศษ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด แปด จังหวัดจันทบุรีจัดโครงการศูนย์ขวัญแผ่นดินบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพผู้ติดยาเสพติดขณะที่สถานการณ์ยาเสพติดจันทบุรีพบสถิติการจับผู้ค้าผู้เสพกัญชาเพิ่มขึ้น เป็นบุญตาชาวบ้านแห่ชื่นชมพลายสีดอแก้วช้างป่าอินดี้ชื่อดังเดินชิวหากินผ่านกลางชุมชนกลางดึกเจ้าหน้าที่เดินต้อนเหนื่อยโหกติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้กับทีมข่าว My News สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันพุธที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ ทางช่องรายการที่ สี่ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาค่ะ วันนี้เราเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ เกษตรกรในจังหวัดจันทบุรี ให้ความสนใจเข้าอบรมโครงการ พัฒนาต้นแบบเกษตรอินทรีย์ รับรองคุณภาพ จี พี เอส ลดต้นทุนการผลิต ผู้บริโภคปลอดภัยจากสารพิษตกค้าง ที่ห้องประชุมศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรด ตำบลพระพา อำเภอเมืองจันทบุรี สภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส และเครือข่ายเกษตรอินทรีย์จังหวัดจันทบุรี ได้จัดอบรมเกษตรกร เพื่อให้ความรู้ในการเข้ารับการรับรองเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม หรือ จี พี เอส รุ่นที่ สาม เพื่อพัฒนาสินค้าเกษตรปลอดภัยสู่ผู้บริโภค ก่อนการรับรองผ่านมาตรฐาน จี พี เอส โดยที่ผ่านมาได้มีการอบรมไปแล้ว สอง รุ่น ในรุ่นแรกมีเกษตรกรที่เข้าอบรมรวม ยี่สิบสี่ แปลงผ่านเกณฑ์มาตรฐาน สิบเก้า แปลง รุ่นที่ สอง ผ่านการรับรอง สิบ แปลง จาก ยี่สิบสอง แปลง และในรุ่นนี้มีเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายเข้ารับการอบรม รวม สี่สิบ แปลง ซึ่งผู้ที่จะได้รับการรับรองมาตรฐาน จี พี เอส ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ สิบเจ็ด ประการ อาทิ ผ่านการอบรมตามหลักสูตรปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากศูนย์เครือข่ายปราชญ์หรือเกษตรกรอื่นๆ ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ มีความรู้ในการเข้าใจและการทำและการใช้ปัจจัยการผลิตแบบเกษตรอินทรีย์ มีความเป็นธรรมต่อแรงงานและผู้บริโภค เครื่องมือทำการเกษตร และเครื่องพ่นน้ำหมักชีวภาพ ต้องไม่ใช้ร่วมกับสารใช้สารเคมีทุกชนิด รวมทั้งมีมาตรฐานการป้องกันการปนเปื้อนจากสารเคมีจากสวนข้างเคียง เช่นการทำแนวกันชนที่ชัดเจนเป็นต้น ทั้งนี้การอบรมเพื่อขอใบรับรองมาตรฐาน จี พี เอส เกษตรกร สามารถสมัครเข้ารับการอบรมได้ที่สภาเกษตรกรจังหวัดจันทบุรี หรือที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติโป่งแรดจันทบุรี ส่วนสินค้าของเกษตรกรที่ได้มาตรฐาน จี พี เอส จะมีตลาดปลายทางที่รอรับซื้อจำนวนมาก อาทิ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเซ็นทรัล สวนสามพรานริเวอร์ไซด์ นครปฐม ร้านจีรังยั่งยืน ตลาดเจริญสุข ช็อปสินค้าเกษตรอินทรีย์ โรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรี รวมทั้งตลาดนัดเกษตรอินทรีย์วิถีคนจันทร์ ซึ่งที่ผ่านมาสินค้ายังไม่พอเพียงต่อความต้องการของผู้บริโภคที่เห็นความสำคัญเรื่องสุขภาพ ผักผลไม้ปลอดสารพิษตกค้าง มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี จัดการประชุมคณะกรรมการ บริการวิชาการ การฝึกอาชีพผู้ต้องขังหญิง เรือนจำจังหวัดจันทบุรี เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้น เจ็ด อาคารเฉลิมพระเกียรติ อาคาร สามสิบหก มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ไวยกูลทองอาราม อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการบริการวิชาการ การฝึกอาชีพผู้ต้องขังหญิงเรือนจำจังหวัดจันทบุรี สืบเนื่องจากเรือนจำจังหวัดจันทบุรี ได้ขอความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ในการฝึกวิชาชีพสาขาคหกรรมให้กับผู้ต้องขังหญิง เพื่อให้ผู้ต้องขังหญิงได้รู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ได้ฝึกทักษะพัฒนาฝีมือ จนเกิดความชำนาญ และสามารถนำวิชาชีพที่ได้รับการอบรม ไปใช้ประกอบอาชีพหลังพ้นโทษได้ โดยมีวาระการประชุมที่สำคัญได้แก่การแต่งตั้งคณะกรรมการบริการวิชาการ การฝึกวิชาชีพผู้ต้องขังหญิง และแนวทางการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน ระหว่างเรือนจำจังหวัดจันทบุรี และมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีต่อไปในอนาคต โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมได้แก่ ผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี และคณะเจ้าหน้าที่จากเรือนจำจังหวัดจันทบุรี นำโดยนายชาญวชิระเดช ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีจัดโครงการศูนย์ขวัญแผ่นดิน บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ขณะที่สถานการณ์ยาเสพติดจันทบุรี พบสถิติการจับผู้ค้าผู้เสพกัญชาเพิ่มขึ้น ที่โรงเรียนวิวัฒน์พลเมือง ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดจันทบุรี นายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานปิดการอบรมโครงการ ศูนย์ขวัญแผ่นดินจังหวัดจันทบุรี บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด รุ่นที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ที่เคยเสพยาเสพติด เตรียมปล่อยตัวกลับคืนเป็นคนดีสู่สังคม ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีได้จัดตั้งโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครอง ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดจันทบุรี เพื่อเป็นศูนย์บำบัดฟื้นฟูผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดแบบครบวงจร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบสอง และได้ดำเนินการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดมาแล้วหลายรุ่น ซึ่งผลการดำเนินการสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ มีผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟู แจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดให้ทราบ และเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อทางราชการ และจากการติดตามเยี่ยมเยียนผู้ผ่านการบำบัดฟื้นฟู ส่วนใหญ่กลับตัวเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม สำหรับการบำบัดฟื้นฟูในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ห้า ของปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูจำนวน แปดสิบสอง คน ใช้เวลาอบรม สิบสาม วันสำหรับสถานการณ์ยาเสพติดของจังหวัดจันทบุรีในปัจจุบัน ข้อมูลจากศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติดจังหวัดจันทบุรี อยู่ในขั้นเฝ้าระวัง มีการพบแหล่งพักยาเสพติด แต่ยังไม่พบแหล่งผลิต เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการกวาดล้างอย่างต่อเนื่อง โดยกลุ่มผู้เสพและกลุ่มผู้ค้ารายย่อยที่จับกุมได้บ่อยครั้ง เป็นกลุ่มวัยรุ่น อายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี ประเภทของยาเสพติดที่พบได้แก่ กัญชา ยาบ้า ไอซ์ กระท่อม สารระเหย คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ
从事发时的监控来看，一辆红色的私家车在由北往南行驶至丁字路口时，准备左转弯缓行进入。就在此时，一辆由南往北行驶的水泥槽罐车突然疾驶而来，避让不及，槽罐车侧翻滑行，把私家车盖压以后滑行了近二十米，路边的一个路灯也被压翻。
那从现场呢，我们可以看到小车已经被撞得面目全非了，而在地上呢也有明显的血迹。而在我的左手旁边呢，那辆大车已经侧翻在地，消防人员正在紧急的施救当中。
事故现场凌乱不堪，一辆红色的大众菠萝车像是被拧过的麻花侧翻在路边，碎玻璃、塑料片散落一地。
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้เรากลับมาพบกันกับข่าว My News ช่วงที่สองค่ะ เป็นบุญตาชาวบ้านแห่ชื่นชมพายสีดอแก้ว ช้างป่าอินดี้ชื่อดัง เดินชิวหากินผ่านกลางชุมชนกลางดึก เจ้าหน้าที่เดินต้อนเหนื่อยโฮก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ชุดติดตามช้างป่าอุทยานแห่งชาติคลองเครือหวายเฉลิมพระเกียรติ ว่าพายสีดอแก้ว ช้างป่าอินดี้ชื่อดัง เดินทางหากินแบบ on tour ผ่าน สาม จังหวัดภาคตะวันออก ระยะทางกว่าหลายร้อยกิโลเมตร นานกว่า สอง เดือน ล่าสุดโผล่ทะลุเข้ามาหากินในสวนผลไม้ พื้นที่หมู่ แปด บ้านคลองมะลิ ข้ามเข้ามาพื้นที่หมู่ สาม บ้านเนินตะบก ตำบลอ่างคีรี อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านชุมชนขนาดใหญ่ ขณะเจ้าหน้าที่ชุดติดตามช้างป่า ร่วมกับอปพรชุมชน กระจายกำลังเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด แม้ว่าช้างป่าพายสีดอแก้ว จะอยู่ในอารมณ์สุนทรี เดินผ่านสวนผลไม้ หักกล้วย ถอนมันสำปะหลัง กินเป็นอาหารแบบชิลๆ ตลอดเส้นทางที่เดินผ่านเมื่อผู้สื่อข่าวเดินทางมาถึง พบพายสีดอแก้ว กำลังเดินทางไปอาบน้ำในสระข้างสวนมังคุดของนายทองคำสิงขอน อายุ หกสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบแปดทับหนึ่ง หมู่ สาม ตำบลอ่างคีรี อย่างสบายใจ โดยที่ไม่ได้แตะต้องทำลายทรัพย์สิน หรือไม้ผลของเจ้าของสวนผลไม้ หลังใช้เวลาเล่นน้ำนานกว่าครึ่งชั่วโมง พายสีดอแก้วได้เดินขึ้นมาจากสระน้ำ ขณะที่นายวิเชียรหอมหวนดี หัวหน้าชุดติดตามช้างป่า พร้อมเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ได้นำเอากล้วยสุกมาโยนล่อให้พายสีดอแก้ว เดินออกมาบนถนนลาดยาง ขณะเดียวกันชาวบ้านที่พักอาศัยสองข้างทาง ที่พายสีดอแก้วเดินผ่าน ต่างพากันออกมายืนดูช้างป่า พร้อมนำเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก เนื่องจากไม่เคยพบเห็นช้างป่าตัวใหญ่อย่างใกล้ชิดเท่าแบบนี้มาก่อน จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ใช้กล้วยโยนล่อให้พายสีดอแก้ว ให้เดินลัดเลาะมาตามเส้นทางสายบ้านอ่างกลาง เพื่อทะลุต่อไปยังพื้นที่ตำบลมาบไพร อำเภอขลุง รอยต่ออำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี โดยพยายามต้อนพายสีดอแก้ว ให้เดินออกห่างจากชุมชนมากที่สุด ต่อไปเป็นข่าวพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยมีอากาศร้อน กับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองได้บางแห่ง ส่วนมากบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง และภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงวันที่ สี่ถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ประเทศไทยตอนบนจะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้น โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฟ้าผ่า ลมกระโชกแรง กับลูกเห็บตกในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ควรหลีกเลี่ยงที่โล่งแจ้ง การอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ซึ่งจะเกิดขณะที่มีพายุฤดูร้อนไว้ด้วย ภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะสำนักงานจัดหางานจังหวัดจันทบุรี ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานวันนัดพบแรงงานครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดจันทบุรี ถนนท่าแฉลบ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สาม แปด สี่ ศูนย์ ค่ะทั้งหมดนี้คือข่าว My News ของวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของข่าว My News แล้วนะคะ ดิฉันนางสาวกัญญาจันทิมาและทีมข่าว My News ทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เทศบาลเมืองจันทบุรีร่วมกับวัดใหม่เมืองจันทร์ขอเชิญร่วมงานส่งเสริมประเพณีสงกรานต์ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ พบกับงานสงกรานต์กลางคืนฟ้อนเล่าถนนข้าวทิพย์จันทบุรี สิบสอง เมษายนคืนเดียวเท่านั้น สิบสาม เมษายนเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมขบวนแห่สงกรานต์ร่วมส่งน้ำพระและรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ชมเชียร์การละเล่นกีฬาพื้นเมืองสะบ้าล้อ ตะกร้อลอดบ่วง หมากรุกไทย หมากสกา ก่อพระเจดีย์ทราย เย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ยึดมั่นโบราณประเพณีไทย เล่นน้ำปลอดภัยใส่ใจคนรอบข้าง
สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ศูนย์รวมจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่ฐานล่างจนถึงหลังคา อาทิเช่น เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ ปูนซีเมนต์ สีทาบ้าน ไม้ฝา ไม้พื้น แผ่นฝ้า เชิงชาย กระเบื้องมุงหลังคา กระเบื้องเซรามิก สุขภัณฑ์ อุปกรณ์ห้องน้ำ เครื่องมือช่าง ฮาร์ดแวร์ รับประกันคุณภาพสินค้าและราคา พร้อมบริการจัดส่งฟรีถึงบ้าน เปิดบริการทุกวันที่สิริเจริญโฮมสแตนดาร์ด ถนนตากสิน อำเภอเมืองจันทบุรี ร้านถูกใจราคาถูกจริง สะดวกซื้อบริการเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า
Sicker than an oil spill. She say she won't, but I bet she will. Timber.
โปรโมชั่นสิริเจริญประจำเดือนเมษายน Summer Sale พัดลมเพดาน Panasonic ห้าสิบหก นิ้ว ห้า ระดับ ปกติ สองพันสามสิบ บาท พิเศษ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท สแลมกันแดดดำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองคูณสิบ เมตร ต่อแพ็ค ปกติ สามร้อย บาท พิเศษ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ที โอ เอ ลูปซิน กันซึม กันร้อนดาดฟ้า แกลลอน ปกติ แป ร้อยห้าสิบห้า บาท พิเศษ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท สีรองพื้น ที โอ เอ ฉนวนกันร้อนปกติ หกร้อยสี่สิบ บาท พิเศษ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ยิปซัมบอร์ดหุ้มฟอยล์กันร้อนปกติ สองร้อยยี่สิบหก บาท พิเศษ สองร้อยเก้า บาท ฝ้าระบายอากาศเชอร่าคลาสสิก หกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ปกติ สี่สิบเก้า บาท พิเศษ สี่สิบสี่ บาท ฟอยล์กันร้อน สอง ด้านซินเทค หนึ่งจุดสองห้า คูณ หกสิบ เมตร ปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ บาท พิเศษ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ฉนวนใยแก้วกันร้อนดูลาคูขนาด สอง นิ้ว กว้าง ศูนย์จุดหก คูณ สี่ เมตร ปกติ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาท พิเศษ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทสิริเจริญโฮมสแตนดาร์ดจำกัด โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ เก้า แปด ห้า แปด ห้า และห้างหุ้นส่วนจำกัดสิริเจริญจันทบุรี ศูนย์ผสมสีคัลเลอร์ดีไซน์เซ็นเตอร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สาม สอง สอง แปด เจ็ด แปด